สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูออยนะคะ ก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน เราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูออยก็จะมาสอน เรื่องมาตราตัวสะกด นักเรียนคิดว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยมันมีทั้งหมด กี่มาตรากันคะ เราไปดูกันเลยนะมีทั้งหมดเก้ามาตราด้วยกัน มีแม่กล แม่กบ แม่กก แม่กด แม่โก แม่เกย แม่กลม แม่กง แล้วก็แม่กอกานะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ย เราต้องมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยดีกว่า อ่ะ มาตราสะกดที่คำที่ขึ้นต้นอยู่ข้างบนเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันเป็นมาตราสะกดแม่อะไรนะ คำแรกคำว่าขา ปู ม้า และภูเขา รูปแรกเนี่ยนักเรียนคิดว่ารูปอะไรคะลูก รูปภูเขานั่นเอง พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา รูปที่สองนะคะ เป็นรูป ม้า มออามาไม่โท ม้า รูปที่สามค่ะ รูปปู ปออู ปู และรูปที่สี่ค่ะ ขออา ขา นะคะ ต่อไป เรามาเริ่มเรียนกันก่อนเลยดีกว่า มาตราตัวสะกดตัวแรกนะคะ คือแม่กลนะคะ มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กลใช้ นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาเป็นตัวสะกด ครูก็ยกตัวอย่างมาทั้งสี่คำนี้มีคำว่า ธนาคาร พยาบาล น้ำตาล และก็ปลาวาฬนะคะคำว่าธนาคารเนี่ยทำไมถึงเป็นมาตราสะกดแม่กล เพราะตัวสะกดตัวท้ายคำว่าธนาคารก็มันนั่นคือรอเรือนั่นเองนะคะ คำต่อไปคำว่าพยาบาล คำตัวตัวสะกดตัวสุดท้ายนะคะ เป็นรอริง และน้ำตาลตัวสะกดตัวสุดท้ายคือลอลิง และก็ปลาวาฬตัวสะกดตัวสุดท้ายคือรอจุฬาทั้งสี่คำนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะ ต่อไปเป็นมาตราสะกดแม่กบ มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กบใช้บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน และฟอฟันเป็นตัวสะกด มีทั้งหมดครูก็มีตัวอย่างคำที่มาที่เป็นมาตราสะกดแม่กบก็คือคำว่ายีราฟ ทัพพี โทรศัพท์ และภาพ คำว่ายีราฟ คำตัวสะกดตัวสุดท้ายนะคะ เป็นฟอฟัน นะคะคำว่าทัพพีคำว่าทับเป็นพอพาน และโทรศัพท์ตัวสุดท้ายนะคะ คำเป็นตัวพอพาน และคำว่าภาพตัวสุดท้ายเป็นพอพาน ทั้งสี่คำนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กบทั้งหมดเลย ต่อไปเป็นมาตราตัวสะกดแม่กก มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กกใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง คำว่าสุนัข เมฆ หมอก และก็ช็อก ทั้งสี่คำนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกทั้งหมดเลย สุนัข ตัวสะกดตัวสุดท้ายเป็นขอไข่ เมฆ ตัวสะกดตัวสุดท้ายเป็นคอระฆัง และหมอกตัวสุดท้ายเป็นกอไก่ และช็อกตัวสุดท้ายก็คือกอไก่ ทั้งสี่คำนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูออยก็จบการสอนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าเรามาเรียนเพิ่มเติมกันก็กันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ